สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบบัญชี ไอ จี แบบถาวรบน iPhone นะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกเข้าไปที่ ไอ จี ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างนี่นะครับ มุมขวาล่างนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงขีดสามขีดมุมขวาบนนะครับ ขีดสามขีดมุมขวาบนนี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่การตั้งค่าตรงฟันเฟืองนี่นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราดูตรงคำว่าบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้เราดูตรงคำว่าลบบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีคำว่าปิดใช้งานบัญชีกับลบบัญชีนะครับ ให้เรากดลบบัญชีนะครับ จากนั้นนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าลบบัญชีต่อเลยนะครับ แล้วเขาก็จะถามเหตุผลในการลบนะครับ เราก็เลือกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้อื่นๆนอกจากนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถป้อนรหัสผ่านแล้วก็ลบได้เลยนะครับ แล้วเวลาที่เราลบนะครับ บัญชีของเราก็จะยังอยู่นะครับ ภายใน สามสิบ วันนะครับ เรายังสามารถกลับมากู้ได้นะครับ เผื่อเปลี่ยนใจนะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการลบนะครับ ให้เรากดป้อนรหัสผ่านก็ลบได้เลยนะครับ